โอ้โห นกฮูกสวยจังเลย จีโน่ปั้นเหมือนไหม เหมือนกันในหนังสือไหมเอ่ย
เหมือน
Okay.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จีโน่กับเจด้ามีของเล่นอะไรมาอีกแล้วครับ
ของเล่นแป้งโดครับ
มีแป้งโดคนละกล่องเลยเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาเล่นแป้งโดปั้นเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จีโน่อยากปั้นเป็นรูปอะไรครับ
มันเป็น
เป็นอะไรดี
แองคิโลซอรัส
เป็นแองคิโลซอรัส เป็นไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ครับ
เจด้าจะปั้นเป็นรูปอะไรดีคะ
ปลาวาฬค่ะ
ปั้นปลาวาฬเหรอ โอเค
ปลาได้ตรงแบบ
ไหนมาครับป้าดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย อันนี้คือแป้งโดนะครับ เขามีรูปสัตว์มาให้ปั๊มด้วย เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามันข้างในมันเป็นยังไง
ต้องรอก็ห้าม ต้องรอก็ห้ามเอาเข้าปากด้วยนะ
ใช่ห้ามเอาเข้าปากด้วย
Okay.
ต้อง
อืม นี่ไงน้องๆก็ทำมาเป็นกระปุก เป็นสีๆให้เก็บด้วย ข้างในก็มีรูปสัตว์ด้วยเห็นไหมครับ เป็นรูปปลา ปลาทอง ข้างหลังก็เป็นรูปปลาฉลาม อันนี้ก็เป็นรูปนกเพนกวินด้วย
ไหน
มาดูของจีโน่ดีกว่า มีรูปอะไรบ้าง
เอาให้ได้หน่อย เดี๋ยวเราหาไม่เจอ อุ้ย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ป๊าป๊าทำอยู่
ของจีโน่
เป็นลูกว่าฉลาดกันเลย
รูปปลาฉลาม อันนี้ก็รูปปลาทอง
เลือเลือลงทอง
อีกอันหนึ่งรูปอะไรนะ
ปลาปัดตอง ได้เอาไปข้าง
อันนี้ก็เพนกวินเหมือนกันเลย ทีนี้เรามาเทแป้งโดกันเลย
เป็น
มาป๊าป๊าแกะกล่องเรียบร้อยแล้ว เรามาปั้นรูปกันดีกว่า จะปั้นเป็นอะไรดีครับ
โน่
ไหน เห็นไหมเขาบนฝาเขาจะมีเป็นรูปการ์ตูนด้วย แล้วก็ข้างล่างก็มีรูปการ์ตูน ไหนลองเอา แป้งโดมาปั๊มดูสิ มันจะเป็นรูปเหมือนที่เขา ทำมาไหม ไหนดูสิ เดี๋ยวป๊าจะปั๊มรูป นกเพนกวินด้วยสีม่วงนะ
ป๊าป๊าดู
โอ้โห เป็นรูปปลาฉลามนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ ป๊าก็เป็นเพนกวินเหมือนกัน นี่มีนกเพนกวินด้วย
แต่ น่าจะเอา สีชมพูมาเป็น
เด็กๆครับ เอาเรามาปั้น เรามาปั๊มรูปสัตว์กันดีกว่า อ่า
อืม
อันนี้มีรูปอะไรอีกนะ นี่ปลาทองด้วย เราก็จะปั๊มปลาทองเหมือนกัน
วะ
โอ้โห มีปลาวาฬด้วยให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ มีปลาทองด้วย ไหนจะได้ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
นี่ไง
ดูสิ ดูของเจด้าหน่อยสิ
โรตี นี่ไงกล้วยแสนมีเปลือก
โอ้โห มีรูปปลาวาฬด้วย ไหนลองมาตั้งเรียงดูสิ ใครทำรูปอะไรไว้บ้าง ไอของในของเจด้ากับเจด้าครับ เฮ้ย ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ใครทำรูปอะไรแล้วบ้างเอ่ย
รูปปลาฉลาม
เจด้า ลองพลิกขึ้นมาดูสิ โอ้โห รูปอะไรเนี่ย
ฮาวาน
มีรูปปลาวาฬด้วย
แล้วก็
จะได้รูปอะไรอีกคะ
แล้วก็
นี่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
แล้วก็ ปลาทอง ปลาทองสบู่ นี่
เมื่อกี้จีโน่บอกกับป๊าว่าจีโน่จะปั้นแองคิโลซอรัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่โรปั้นปลาก่อน
โอเค เราปั้นกันเลยไหม
ปั้นเลย
โอเค อันนี้คือแองคิโลซอรัสที่จีโน่บอกจะปั้นนะครับ ไหนจีโน่ปั้นให้เพื่อนๆดูสิ เอาวางป๊าป๊าวางตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะ จะได้ปั้นรูปอะไรคะ ปั้นรูปปลาวาฬใช่ไหม
ป๊าป้าลูกโรตี
รูปอะไรนะ
ลูกแครอท
รูปแครอท โอเค แค่เอาแครอทสีอะไรดีคะ
ป๊าป้าดูโน่ทำ
นี่ป๊าป๊ามีตัวอย่างที่หลังกล่องให้ด้วย เป็นรูปแครอท ไหนลองปั้นรูปแครอทดูสิ เอาสีชมพูเหรอ โอ้
ไอ โอ้ ดูแลหรือว่าปั้นแอคิโลซอรัสเหมือนกัน ว่าแล้วทำไมถึงมันหางขาดก็แป้งโดนน่ะ
ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ไหนดูซิรูปอะไรเอ่ย โอ้โห นกฮูกสวยจังเลย โอเคครับน้องๆ ไหนเรามาดูกันสิ แองกิโลซอรัสของจีโน่จะสวยไหม ไหนจีโน่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ปึงปึง
โอ้โห จะเหมือนในหนังสือไหมเนี่ย ไหนน้องๆลองบอกซิว่าจีโน่ปั้นเหมือนไหม เหมือนกันในหนังสือไหมเอ่ย
เหมือน
Okay.
ไหนวางให้เพื่อนๆดูสิ
เอ็มปีเอ็มเอ็ม
โอ้โหหางมีลูกตุ้มเหมือนกันเลย
ป๊าป๊าค่ะ ลูกตุ้มยักษ์
หัวก็มีหนามเหมือนกันเลย โอ้โห มีหลังเหมือนกันด้วย
อยากให้มันมีหนามตรงนี้เหมือนในหนังสือ
น้องๆว่าเหมือนไหมครับ
คนขา
ไหนดูของเจด้าสิ เจด้าแฮมเบอร์เกอร์กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย ไหนให้ทุกคนดูหน่อยสิ
ลายสีค่ะ
อ๋อ กลายเป็นลูกบอลสี rainbow เลยเหรอ
ใช่ค่ะ นึก บ้านนี้คือ หนามอันนี้คือ นี่คือลูกตุ้มของมันส่วนน่าจะทำหนามแหลมๆขึ้นมาด้วย
โอเคครับน้องๆ งั้นจีโน่กับเจด้าขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ วันนี้จีโน่กับเจด้าขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ